ตอนนี้เราตื่นมาในไหนวะ รถบ้านเหรอ
อ่ะ
Another day in paradise. Grab the trimmer from the storage rack and harvest the fully grown weed plant. ไปเอากรรไกรเหรอ ใน storage นี่ป่ะ โอเค แล้วก็เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว ต้นกัญชา Input in you โอเค อ๋อ นี่อย่างนี้ โอนเอง cutscene อยู่ปะเนี่ย
ชัดเจนอยู่
อ่ะ เสร็จแล้ว Pack all the wheat at the packaging station.
ขอไปส่ง
อืม โอ้โห <laughs> ต้องจับใส่ถุงอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยตามรถขึ้นรถไงวะ
แล้วจะได้เจอกันไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้ ขึ้นรถไงอะ
แพ็กกัญชา
ขึ้นรถไม่ได้อะอ๋อคุยกับคนนี้กัน
Another day in paradise. Drag the OG Kush into your inventory. OG Kush. Move all. Move custom amounts. Shift quick move. Exit. โอเค โอ้แล้ว OG Kush กูมันอยู่ไหนเนี่ย
เป็นอะไรวะ
อ๋อ นี่ไง Water เก็บ the watering from the storage ไปเอาโบรดน้ำในตู้อ่ะ Fill up the water อ๋อ เติมน้ำในซิงค์ Click and hold the tab. <coughs> Click and hold the tab. โอเค Fill the water can and water the weed plant. อ๋อรดน้ำ อ๋อ <laughs> อ๋อ ให้กด A กับ D เทตามเป้าเหรอะโอเค
อ่ะ
เสร็จแล้ว ให้ตอบ กับ ลูกค้า จาก message จะเปิดมือถือไงเนี่ยโอน
เออครับ
กดแท็บ โอเค โอ้ ไอโอนแอนดี้มันต้องการ OG สองอันเว้ยอันให้60เหรียญ ไอ้ดักก็ต้องการสองอันให้90ไอ้โจก็ต้องสองอัน ตอนแรกมันคงต้องแบบ รับปากหมดเลยปะเนี่ย
ปัญญา
โอเคอ๋อ
ลองเดินตำรวจกัน
ต้องเลือกเวลานัดด้วยเหรอ
อ่ะ
Shoot the morning window อ๋อ อ๋อมันบังคับให้เราเลือกกลางวัน
ลองตำรวจ
เออ ปึ๊บ ปิดไฟครับ พี่น้อง กดแมปเปิดเลย
เปิดไม่ได้ เฮ้ยเปิดแต่ว่าเปิดไม่ได้
เอาแล้วเราจะไปหาลูกค้าไงอะ
ก็สี่หาเลย
อะไรนะ
สี่หาเลย มันมี หลังปั๊มตัวหนึ่ง ที่ก็อ่านอยู่อะ
เดี๋ยวคุยกับลุงอยู่คุยกับลุงอยู่ ลุงบอกว่ามีธุรกิจบางอย่าง มานำเสนอเว้ย ไปที่โมเทล บอกเขาว่าคุณอยู่ที่ อ๋อบอกเขาว่าคุณมา รับเนลสันแพ็กเกจ ไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าต้องการ ที่จะรับของ ด้วยตัว ของคุณเอง
มันโดน ตำรวจไล่ไอ้เหี้ย
Just throw them on my tab หมายความว่า Cheer buddy feel free to take my truck อ๋อ มันให้ยืมรถเว้ย ซ้ายขวาพวงมาลัยขวาป่ะวะอเมริกาป่ะเนี่ยวน อ๋อ มันให้ขับเข้าเมือง
ใช่
อันนี้เปล่าเนี่ยเซเลน่าแฟต ใช่เปล่าวะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่นด้วยกันเนี่ย
คือก็ให้มันสอนเรื่องไปก่อน
โอ้ มีแต่ทะเลทรายวะ
พี่ดูบนแมปได้มันจะมี ไอ้ mark บอกอยู่
มัน map อะไรบนเข็มทิศเปล่า
ใช่ใช่
มันเปิด map
มันมี mark สีทองทอง
มันเปิด map ได้ไม่ใช่เหรอไอโอน
เปิดไม่ได้ในเนี้ย สอนเล่นไม่เปิดเปิดไม่ได้
แล้วไง ตำรวจอยู่ไหนวะ Hardware Store
พี่ก็อย่าเข้าไปใกล้มันแค่นั้น
ถึงเมืองแล้วให้เดินหาเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย42 เมตร ไปคนนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไง แอนดี้ มีของมาฝาก คลิกขวาแล้ว scroll เมาส์ เปลี่ยนจำนวน สองไปแอนดี้ จัดไป thank you เฮ้ยปีนรั้วได้ป่าวะ
ไม่ได้ เรียบร้อยผมมาละ
โจ โอ้ลุง ลุงเอาด้วยเหรอ อ่ะไปสองอันลุง ลุงให้ตั้ง120อ่ะ
มันมีแบบ ก่อนที่เราจะดิวราคาเราสามารถ กดมันได้ด้วย กดราคาเพิ่มราคา
จริงวะเนี่ย ทำยังไงวะ ก็มันดิวมาแล้วในมือถือเรา
ไม่ใช่เหรอ มันเนี้ยมันยังทำไม่ได้
โถ เรากูสาหลบมาซะอย่างดี
ไหนพี่แชร์จอเลย
เอา อ๋อนี่มันมีบอก ความสัมพันธ์เรากับลูกค้าแล้วก็ อะไรวะ
มาเมืองแล้ว
มีค่าการติดยาของลูกค้าด้วย
อืม ถ้ายิงติดหนักถ้าเราไม่เอาไปส่งมัน
อ่ะดิ
ก็เออหัวร้อน
ไหนไหน Favorite Effect อ๋อ มีบอกด้วยว่าชอบของแบบไหน Calorie Dense Dense Energy Energizing Move Cash Amount ไอโอนมันยังต่อราคาไม่ได้
ก็ใช่ไง เอาเอาออกก่อนเอาออกก่อน ไม่เป็นไร ก็ไปหาหมอ คอนแทค คอนแทคขวามือ อ่ะเนี่ย
อ๋อ ต้องปลดล็อกลูกค้ารายนี้
แล้วก็ ไปหาหมอ
ไปหาหมอที่ไหน
พยายามมันอยู่หมดเลย หมออยู่ใกล้ๆอ่ะขี่รถไป มัน จะ อยู่ข้างๆเลย
To a friend and existing customer
ป้อมตำรวจ
อ๋อ มันบอกว่าให้เอายา
ไม่ ไม่ใช่คนนี้
You want to buy something offer custom
พยายามไปให้ด็อกเตอร์ไง
ไม่ไม่มันเอายาไปให้ เพื่อนของลูกค้าได้
เอาไปให้ทดลองไง
เออ
ใช่
แล้วเราต้องไปที่ไหนเนี่ย
เอาไปให้ทดลอง ก็หาหมอฝั่งขวา เลี้ยวขวาไป
ไอ้นี่ไง
ไม่ไม่ใช่
ไอ้นี่ซื้อไปยังไอ้นี่ซื้อไปแล้วนี่หว่า
เอาไปให้หมออะน่ะข้างๆไอ้สีฟ้าฝั่งซ้ายอะ
โรงแรมอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ลุงตรงบ้านมันบอกอ๋อนั่นไงโมเทล เนี่ยนะ
อืม อืม
คุณหมอ
พี่กดคลิกขวามันจะออกอันเดียวถ้าพี่กดลูกกิ้งอ่ะ มันจะออกตามจำนวนที่พี่กดลูกกิ้ง
ให้มันฟรีเอาไปอันเดียวพอ ใช่ไหม
แล้วแต่
Let me try ขอลองหน่อยสิ อืม อืมมันใช้ได้เลยแหละ
หมอ หมอตาแดง
นี่นี่อ๋อ นี่ไง
ถ้าพี่กดลากทีละอันอ่ะมันจะช้าถ้าพี่กดคลิกขวาแล้วก็ลากลูกกิ้งอ่ะ มันจะออกตามจำนวนที่เราลาก
ต้องฝากตังค์ไหม
ไม่ต้องก็ได้ไม่มีประโยชน์ ไปหมดเต็มเลย ระวังตำรวจนะตำรวจวิ่งไล่แล้วนะ
ไหน
พี่ฟังเสียงไปดี
ไหน
เออ ลองดู ให้ให้ยาแปลรับยากไหม
นี่ไงเนลสัน
อ๋อไปซื้อไอ้อันนั้นก่อน ซื้อดิน
แล้วไงอะอะไรต่อ
ไม่มันยังอันนี้ไม่ได้ต้องไปซื้อดินก่อน มันต้องทำตาม quest
อ๋อกูก็ลืมดู quest เลยมึงบอกตำรวจอะไรไอ้นี่ใครเนี่ย เอายาไหมเอายาไหม ไอ้วะ
น่าจะ
ถามมันดิ
น่าจะซื้อปุ๊บเดี๋ยวตำรวจมันจะเดินเดินตามแบบสงสัยเราอะ
ไอ้ห่าแล้วเรา
อยากเข้าไปใกล้มันก็พอ
มียาในตัวอยู่นะ นี่เปล่าวะ
อืม
อ้าวลุงเจคอบ ซื้อของหน่อย ซื้อดินสองถุง
แนะนำให้เอาของผิดกฎหมายอะ ไว้หลังหลังสุด มันถ้าเราโดนจับมันจะมีมินิเกมให้เล่น
เนี่ยนะ
อืมกลางๆก็ได้ แบบกะจังหวะให้เรากดทันอ่ะ พี่ลองเดินเดินไปให้ตำรวจจับดูดิ
จะเดินไปทำไมเราก็เล่นไปก่อนสิไอ้ห่า
เราก็ลองดูไงว่ามันจะเป็นมินิเกมไงพี่ได้รู้
เออ
มันกด spacebar แล้วอะถ้าจำไม่ผิดถ้าโดนจับ เนี่ยตำรวจอะ คืออ่านอะไร body อะไร
Body Search in progress มันกำลัง search ตัวกูอยู่เหรอ
ใช่
อ้าวไม่เห็นมีตัวตำรวจเลยอะ
เออแต่มันกำลังเดินมาหาพี่อะตอนนั้น
เดี๋ยวดิคุยกันนี่สักนะ โอ้โชคดีนะ
อยู่นานก็ระวัง
มี
เนี่ยมันจะให้ของพี่มา
มันมีของพอดีเว้ย
เออรีบรีบกด
อ้าว อ้าวแล้วไงอะ
เนี่ยมันเดินมาแล้วน่ะ
แล้วทำไงโกย
ไปรถ
ฮะ
ไปรถสิ
แล้วรถอยู่ไหนอะ
เอาพี่จอดไว้ไหน เอาลากไปไว้หลังๆอะ
นี่รถกูเจอแล้ว
แต่ว่านั้นมีสองตัว
ไปแล้วคุณตำรวจโชคดีครับ มันโบกรถเราได้ป่าวะ
ไม่ได้ ขี่ตามทางเลยพี่ไปไหนเนี่ย
โอ้หนีตำรวจไง
ผมวิ่งไม่ทันหรอกมันวิ่งช้าขนาดนั้นมันมีมอดที่ตำรวจโหดด้วยนะ
นะเดิมๆเลยนะ แต่เกมนี้มันก็โอเคนะภาพโอเค จะปรับภาพอัลต้ามันจะสวยขึ้นไหมวะ
ไม่รู้ว่ะไม่เคยเปิด
แล้ว คือตอนเล่นทั่วไปนี่คือมันไม่มีเสียงเพลงใช่ไหม ไอโอนมันขึ้นว่ามันยัง search ตัวกูอยู่วะ
ไม่เป็นไรเข้าไปเลย
มันยังขึ้นว่ามันค้นตัวกูอยู่
เออไม่เป็นไรมันตามพี่ไม่ทันหรอกไกลหรอก
บั๊กปะวะ
ไม่บัก รอพี่นานละ
อ๋อทุกอย่างเรียบร้อยไปได้ด้วยดีครับ
มีเวทผู้เล่นอยู่แหละอ๋อ
เราไม่ต้องห่วง อ๋อมันจะเตรียมของไว้ให้ เราไปรับอีก
ไอ้เหี้ยนี่โดนจับ
เจอกันพรุ่งนี้ เราต้องมันให้เราไปปลูก ของอีกแล้ว ปลูกไงดินเนาะดินใส่
ดินก่อน ฉีกถุง ฉีกถุงอ่ะด้านบนอ่ะ
ฉีกแล้ว
ยังไม่ฉีก ฉีกสิ ลากอ่ะลากตามไอ้เส้นอ่ะ
อ๋อ โอ้โห แล้วก็เม็ดใส่
ใส่เมล็ด หมุนปากขวด
อ่ะ
ใส่ดิน
กบดิน รดน้ำเหรอ
ก็ใส่น้ำ ใช่
กระถางเรามีอันเดียวอะดิ
ไม่ก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไรมันแค่ทำ quest
เก็บของไว้ก่อนไหมเนี่ยเม็ดเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้
เอ้าเดี๋ยวโดนตำรวจเล่นนะเว้ย มันก็เป็นมินิเกมเนาะ
ให้มีอะไรทำไง
เออ
แต่ถ้ามีเครื่องสูบน้ำก็ชิลแล้ว นอนเลย
ต้องนอนด้วยเหรอ
แค่นี้แหละ ใช่
ในห้องนอน
ผ่านละ
นอนถึง7 โมงเช้า อ๋อมีสรุปรายได้ด้วย
ใช่ต่อวัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้เข้าเมืองเนี่ย
เออตอนนี้แหละ
ตำรวจมา
ไอ้เจ้านี่หนีหนีลุงเลยไอ้เหี้ย
เอาเราหนีอ่ะ <laughs> เอาแล้วตำรวจปล่อยให้เราหนีไปได้ไงวะ
เออ